เริ่มครับสำหรับในกลุ่มนะครับ M Class นะครับของ MU-X The Next Peak นะครับซึ่งก็มีทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force นะครับ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิดตรงนี้ ปรับเปลี่ยนโฉมลุคเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือตัวกระจังหน้าและการออกแบบใหม่นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับสำหรับในส่วนของตัวกันชนนะครับที่ดูแล้วเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็โมมาเลยครับ ออกมาอย่างนี้นะฮะก็จากโรงงานเลย แล้วก็ The One Only เหมือนกันครับสำหรับรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับของ MU-X The Next Peak นะครับก็คือล้อที่ให้มานะครับเป็นล้อแต่งพิเศษเลยทีเดียวนะครับขอบ ยี่สิบ โอ้โห ผมว่าลายนี้เนี่ยโดนใจมากทีเดียว ซึ่งก็ด้านข้างนะครับรับกับบันไดที่ออกแบบนะครับ โดยเน้นครับในเรื่องของตัวรับนะฮะขอบชายบันไดเนี่ยผมชอบตรงนี้ครับก็คือว่ามี curve นะครับรับกับราวบันไดให้ดูแล้วแบบเนียนเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันเลยทีเดียวสำหรับการออกแบบนะครับตัวแต่งพิเศษนะครับสำหรับ MU-X The Next Peak คันนี้นะครับก็คือนี่ครับด้านหน้ามีสเกิร์ตแล้วใช่ไหมครับก็รับครับสำหรับการออกแบบแต่งใหม่หมดนะครับอาจจะเป็นไอเดียให้หรือว่าไม่อยากจะไปเสียเวลาเวลาก็ออกจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสำหรับชายกันชนล่างนะครับโอ้โหออกแบบมานี่ผมโดนใจมากทีเดียวครับ